มาแล้วครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กันในรายการเล่นทุบโต๊ะและ My Only One Queen กับผมและนินจา วันนี้เราจะมาเล่นโป๊กเกอร์กันไม่ใช่เล่นอะไรสักอย่างหนึ่งมาเลยดีกว่า ตึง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 เอาเหี้ยทำไมกดสร้างไม่ได้วะ
กูเห็นมึงสร้างแล้ว
What the hell แป๊บนึงเข้ารวมเอ้าเหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ออกจากห้องนั้นนั่นก่อนไอ้เหี้ยแม่งบั๊กเอ้ยมึงลองสร้างห้องดู
อ่ะขึ้นขึ้นยัง
ไม่ขึ้นวะ
อ่ะกูสร้างแบบนี้กูก็มีโอกาสแพ้นะว่าไม่ได้นะ
มึงลองสร้างห้องดิ เออไม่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 เกี่ยวไม่เกี่ยว
คือ
อยู่ที่มือ
คือเมื่อกี้ผมผมผมชนะคุณได้แบบตึงๆเลยนะคุณ
แล้วไงวะรอบนี้กูจะไม่ไม่แพ้ใครอีก
อ่ะสร้างละไอ้เหี้ยมีคนชื่อมูฮ่าฮ่าฮ่าด้วยควีนเหรอกูมองว่าการเล่น safe เป็นสิ่งที่ดี
กูคิดเห็นอย่างนั้นเหมือนกันวะบางทีเราเราไม่ควรรัชในตอนตาแรกเลย
แต่มึงจะรัดเหรอ
ก็ไม่รัชนะ
ได้จริงก็มา
อืมคิดอยู่วะจะไปรัชทำไมแต่ทำไมกูกดไม่ได้เดี๋ยวกูกดอะไรไม่ได้เหี้ย
เอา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 
เฮ้ย
ไม่ลงแบบนี้คือยังไงอะ
กูไม่รู้บั๊กบั๊กของกูน่าจะบั๊กของกูเดี๋ยวกูออกแป๊บนึง
อ่าถ้างั้นมึงโดนกูทรีอ้าวควยเอ้ยกูเลยจะทีควีนเลยสัส
เมื่อกี้กูไม่มีควีนสักใบบนมือแค่นั้นแหละ
ก็เลยต้องต้องอาศัยรัชใช่ไหม
เออมา
อืม
เอาเหี้ยกูเพิ่มขวดช่างมัน
สามขวดเลย
เริ่มก่อนอันนี้ตาคิงใช่ไหม
ใช่แล้วเราไม่ควรจะแบบคอกันตั้งแต่ตาแรกใช่ปะ
เปิดไป จริงๆก็ไม่ควรแต่ส่วนใหญ่ตาแรกแม่งคนชอบลงโกหกกัน
กูว่ามึงโกหกทั้งนั้นนะกูจะข้อยอ
อ้าวเหี้ย
วันคิงอ่ะชิว
กูไม่ค่อยใส่ใจในคิงเท่าไหร่กูมี my only one queen นะ
ๆอืมอืม เร็วเนาะ นี่ไงทุบโต๊ะแม่งเลยสัตว์นี่เรียบร้อยสัตว์โดนกู
อืม
<laughs> จะดื่มอะไรครับ เฮ้ยอันแรกตายเลยมั้ยเนี่ย
อืมอืม
ยังเอออึดจะด้วย เดี๋ยวกูไปพูดอย่างนี้ใส่เขากูตายเอง
อ่าอ่า
เอสเหรอ
อ่า
One S One H
ส่วนยูติดเอส
No bro Two H
เอ้ยเหี้ยกัดลิ้นโอ้
กูว่านี่ของจริง หมดแล้วหมดกองแล้วเอ็ดอ่ะ
อืมถ้าจะหมดมันก็หมดตอนนี้แหละ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
<laughs> มันเมื่อกี้ไม่ใช่เอด้วยซ้ำไหม
กูกูคิดว่ามันเอ็ดไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรชิวๆกูไม่คิด คิงแหละ
อืมทำไมคิงตานี้มันขึ้นมือดีจังวะไอ้เหี้ย
เอาตากูเหรอ
เออ
มันก็วันคิงไปก่อน
โอ้ยเหี้ยอะไรวะเมื่อกี้กัดลิ้นแล้วจะสำลักต่อเจริญ
ถ้ามึงพูดว่าคิงขึ้นมือเยอะมึงมีคิงบนมือเยอะ สักสามใบมั้งเนี่ย
ทำไมมึงคิดว่ามันจะเป็นแค่สาม
ก็อีกใบหนึ่งอยู่กับกูไง กูยังไม่ลงเลย
อ๋อ
อ่า ทุบโต๊ะแม่งเลยสัตว์ โอ้โหคิดว่าแล้ว ต้องเป็นอย่างนี้จริงนี่มึงรู้ไหมกูมีคิงใบเดียวไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ตายครั้งแรกตั้งแต่เล่นเกมมาโอ้อัดคลิปไล่ตูนชนะเลยอะอะไรอะไอ้เหี้ย
โทษทีว่ะ skin ของกูมันเท่เกินไป
พอไม่อัดแล้ว โดนกูนะ ไม่ได้นะ
ก็ก็ก็มีอะไรนี่ครับก็ปกติดีนี่ครับเกมมีแพ้มีชนะนะครับ
เออผมไม่ชอบอะครับผมไม่ยอมอะ
ไม่ยอมก็มาแก้แค้นกูให้ชนะสิวะถ้ามาคุณอยากให้ลองคิดดู มันจะดีแค่ไหน
มา โอ้โหตอง เอ็ดแม่ทีเอ็ดสัตว์โอ้โห มึงใส่กูแบบนี้มึงโกหกแต่ไอตอแหลเอ้ยแต่กูแม่งเรื่องจริงว่ะกูว่าคนแบบไอ้เหี้ยตูนแม่งเอาเล่นงี้แหละไอ้สัตว์เรียบร้อยโดนกูไปวันเอ็ดพอ อ่าเนี่ยตอแหลอะไรไอ้เหี้ยสามอันแรกอะของจริงอีกอันหนึ่งอยู่กับกูมามึงโดนกู
เออ
นะ
หวย
ผู้ชำนาญด้านการเล่นไพ่
ไม่ใช่วันนี้
อืมไม่ใช่วันนี้ not today อีกแล้ว นั่นแน่ นั่นแน่ <laughs> นั่นแน่
เอ็ดมันรักกูไอ้เหี้ย
two eight two eight เหมือนกันหมดกองละหมดละไม่มีมึงไม่มีเอ็ดละ
ส่วนมึงติดเอส
โอ้
นะ
ทำไมไม่ทำไมไม่ทุบโต๊ะใส่กูวะไอสัตว์ตอนนั้นอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อุ้ยโอ้อะไรอ่ะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอัดคลิปแล้วเหี้ยแพ้ไอ้เหี้ยตูนรัวๆเลยอ่ะ ไอ้เหี้ย คืออะไรอ่ะ
ฮ่าฮ่า โกเมง
คืออะไรอ่ะ
โกเมงอามานิน
ไอ้เหี้ยมันโกงเว้ยไอ้เหี้ยมึงดูดิเดสตินี่มันโกงกูไอ้เหี้ยช่วยตามันเหลี่ยม
ขอโทษนะอามานิน ฉันไม่ได้ ทำเพราะว่าโกรธหรือเกลียดแค้นแทนเธอหรอกนะ แต่ฉันคิดว่าโลกนี้มันช่างสบายเหลือเกิน
มึงดูนะแล้วแต่แม่คุณน่ะ
หนึ่ง อ้าวอ้าวอ้าวไอ้สัส
แล้วแต่แม่คุณนะแล้วแต่แม่คุณนะนั่นนั่นแล้วแต่แม่คุณนะโดนกูไอ้สัส
กูไม่ตายขวดนี้แค่ละ
รู้ดีนะคือเหมือนแอคอะ
กูรู้กูรู้
It's too queen bro too queen Do you know it's too too queen อะไอ้เหี้ย too queen อะ ปวดท้องยังวะ
กูไม่รู้จักคำว่า Two Queen วะ กูมี My Only One Queen ของกูอยู่
One queen ไปพอ one queen พอ แจ๋วๆไป
เอาเจ้าเจ้าไป
เฮ้ยอะไรอ่ะเอ้าเอ้าไม่ใช่ queen แต่เป็นโจ๊กเกอร์ว่า ไม่ช้าไม่ช้า ไม่ช้าโอ้ยล้มไปดิล้ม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 แฮชแท็กล้มแฮชแท็กล้มโอ้โอ้ยเอาเหี้ยล้มจริงไอ้สัตว์นี่โดนกู เฮ้อ เฮ้อโดนกู
ไม่สัตว์เสียงพูดถูกของมึงเหมือนกับเสียงไอ้เสียงไอ้บอลเลย
เสียงเสียงอะไรนะ
เสียงพูด เอ่อย้ำซ้ำเติมของมึงเหมือนเสียงไอ้บอลเลยแม่งเอ้ย
กูพูดยังไงวะเมื่อกี้
อือเออเออเหี้ยไม่รู้มึง
อ๋อ ก็อยู่อยู่กันมานานกูได้นิสัยไอ้กูกับบอลนั่นน่าจะได้นิสัยดีมาจากการอยู่ด้วยกัน โอ้มันควีนโอ้ I I trust you I trust you okay I trust you
My only one queen มีแค่เขาอ่ะ
I อันควีนเหมือนกันครับวันควีนเหมือนกัน
อ่าศึกศึกโยนควีนไปคนละใบแล้วกันรอบนี้
คนละใบใช่ไหม โอเคได้กินคนละใบกูก็เอาคนละใบเหมือนกัน
เออเออเออ จากวันนี้
ชิวๆชิว
เรา เราและนาย
ๆอุ้ยอะไรอ่ะอุ้ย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  แดกเลยดิ
กูไม่เคยเห็นคนทำเสียงแบบนั้นแล้วตลกเลย เอาจริง
ก็ก็กูไม่ได้ให้มันตลกอ่ะ
นั่นแหละกูไม่เข้าใจเฉย
ทำไม
ๆแบบเหมือนเด็กแว้นกำลังทำอะไรสักอย่างหนึ่งคิดว่าตัวเองเท่อะไรประมาณนั้นไม่ได้แต่ดูถูกมึง
อืม อืมชิบหายไอ้สัตว์ชิบหายของจริงชิบหายแล้วกูพูดแค่นี้แหละกูชิบหายแล้ว
เออนะปกติ My only one queen ว่ะ
โอลิวันพีน่ะมันอยู่ your heart ไม่ใช่ใบนี้ โอ้ยเหี้ยจ็อกเกอร์โอ้
ก็เลย
เหี้ยมึงเอาเจ๊เกอร์มาทำไมมึงไม่ผ่ามาทำไม
สเปซ เอฟ บี ไอ ต่างหาก
อุ้ยอะไรอะ
จ้ะ
อะไรอะ
โดนสายตาโกโจ โอ้ยโอ้เหี้ยเจ็บแขนจังวะ
ปวดท้องอ่ะตูน
สงสัยให้อากาศเกินไป คนเราอะท้อได้แต่คนที่ถอยอะคือคนที่จะไม่ไปต่อ
ไม่ได้ท้องปวดท้อง ไอ้เหี้ยเราแท็ก everyone ไปไม่เห็นมีใครมาเล่นกับเราเลยดูเพื่อนหญิงนะไอ้เหี้ยยิงสัตว์อะไรแล้วนะ
ไอ้เหี้ย
คืออย่างน้อยก็ตอบเลยก็ได้แบบเอ้ยไม่เล่นว่ะอะไรเงี้ยสัตว์เลยอะ
อืม
นี่แหละแล้วทีมเจอร์เป็นงี้แหละโตขึ้นก็ไม่อยู่ด้วยกันแล้วไอ้เหี้ย
เออเหี้ยแม่ง
ลงทีควีนเลยเหรอ
เออ
อ๋องั้นกูก็ทุบเลยอ่ะไอ้เหี้ย
กูมีโจ๊ก โอ้
นี่ไง <laughs> ตีควีนเหรอ
กูมีฟิล์ม จัดแม่ง
มึงมีควีนกี่ใบ
ใบเดียว คนนี้แหละกูจะตายคุณเล่น
มึงไม่ให้กูไม่ตายเป็นอันแรก
การเรียกร้องของราชินีดูซิ
โอ้ย two queen
Two queen two queen two queen just two queen
มึงตอแหลโอ้โหโอ้มันตอแหลจริงด้วยไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันเป็นโจ๊กเกอร์
<laughs> เออ
โอ้ my god
ไม่ตกไปวะ ร่วงหล่นสู่นรกแล้วถูกกลืนลงไปในท้องมัน Queen อีกแล้วอ่ะ one queen one queen
One queen โอ้ one one queen
yeah yeah
ไม่มีทางเชื่อใจได้ครับคนแบบมึง
โอ้สิ่งที่เชื่อได้อย่างเดียวจากใจกูคือกูมี one queen in my heart ว่ะ
เอ้ยกูไม่มีแล้วนะเอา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 เรียบร้อย เรียบร้อยไอ้เฮียกูเห็นไอ้ตัวก้อนขนมันล้มฟุบไปต่อหน้าต่อตากูเลยว่ะ
เป็นไง คำพูดสุดท้ายของกูไงวะคำพูดที่จริงใจที่สุดอ่ะไอ้สัตว์เอ้ยถ้ากูกูถ้าว่าคลิปนี้มึงลงช้าไปสองปีกูกลับมาดูอีกทีกูคิดว่าตัวเองโง่แน่
ทำไม
ๆกูจะคิดว่าเอ้ยมึงเพ้ออะไรขนาดนั้นวะเพ้อแต่ one queen one queen โอ้ one queen สัตว์
One queen in your heart one queen in your heart
สร้างแล้ว one queen in my heart. You know that she is a fucking beautiful girl. It's not about the
ถ้ามึงพูดอย่างงี้กูเอาคลิปเฮียนี่ลงขั้นก่อนเลยได้ไหมเนี่ย
อ่ะก็ได้เผื่อแบบอีกเออว่ะอีกสองปีกูจะมาดูพอดีไงเอ๊
เอ็ดเหรอ
เออเป็นเอท
โอ้ one เอ็ด
กู one s one s one s
ตอแหล
โดนกูแค่นั้นแหละ
โอ้
กูพูดเลยมึงจะฟุบหลับตั้งแต่ขวดแรก
ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่ากูอะเหนือกว่าเห็นไหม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 กูกูเปิดเพลงนี่กูเล่นไปด้วยโคตรชิลเลยแบบ
อู้ คำพูดคำต่อไปของนายก็คือ one king โอ้ยแต่จะโคโนยาโร่
ทีคิงเอ้ยเอาไอ้เหี้ยกูจะกดทีคิงไอ้ควายเอ้ยกูไปกดผิดกูกดผิดกูจะกด E กูไปกด X ไอ้ตู
โทษทีจากจะโยนกลายเป็นทุบเฉยอ่ะ
เฮ้ยโคตรเหี้ยเลยโคตรควายเลยนะ
สิบอันดับความตายที่เหี้ยสุด
กดผิด
โอ้ยเออทำไมคุณตายโง่กว่ากว่าการที่นายศิวะจัดการมิกกี้ครับเนี่ย คิงเหรอ
เฮ้ยอัลบั้มนี้มันเพลงนี้อะไรวะคิง
ไม่รู้ว่ะ
โอ้ทีคริง กูว่าทีคิงของจริงว่ะ
Three King Three King
งั้นกูก็วันคิงไปก่อน
ไป Suspect
โอ้ยโดนนะครับอันแรกอันแรกทีคิงจริงใช่ไหม
เฮ้ย ไม่สองคิงกับหนึ่งโจ๊กเกอร์
อ๋อนั่นโอ้ยดีนะไอสัตว์
อ่า <laughs> ตายเลยไอ้สัตว์
อ้าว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 
กูไม่มีครูว่ะเลยไม่มีกำลังใจเลย
เฮ้ย กูว่าเล่นเกมแบบนี้แม่งทำให้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตดีว่ะ
What the fuck มีความหมายไหนวะนะ
มันคือมันอารมณ์ดีไง
อ๋อได้เหี้ย เอสรอบนี้แหละมึงติดเอสแน่ไว้เฟรนช์ฟราย ทู เอส โอ้ ไอ้นิน กูว่ากูจะเอาปาสเตอร์ไปแปะตรงหน้าเอ่อตรงอกซ้ายของกูพรุ่งนี้ว่ะ
ทำไม
ปาสเตอร์ไว้ปิดแผลกูเพราะกูเป็นแผลใจกูเลยต้องรักษาไว้อย่างดี
เอามันไม่มันมันดูไม่ใช่คำคมข้างรักเลยนะ
พูดเล่น
เฮ้ย four queen เลยเหรอ
Four Queen ผมเล่นหมดหน้าตัก
กูมึงมึง กูว่ามันต้องมีนัยยะเพราะฉะนั้นกู
สามควีนหนึ่ง
three queen คืนแม่งเลย
โอ้โหนี่เล่นอะไรกูเนี่ย
นั่นกูว่าแล้วไอ้ที่กูว่าอันแรกอะถ้ากู challenge ไปกูตาย
โอ้ย อ่ะกูไม่มีให้ลงละจะ challenge กูไหม
เออไอ้เหี้ยกูกูนึกว่าเกมมันจบแล้วแล้วกูไปกดกูเมื่อกี้กูว่ากู challenge ได้เว้ย
ไม่เมื่อกี้เป็นโจ๊กเกอร์
แล้ว four queen คือเหี้ยอะไร
ไม่รู้สิ
อ่า มีการเก็บเหลี่ยมแล้วด้วย
เพราะคำว่าเหลี่ยมอะ จะใช้ทีหลัง
ไม่ใช่ทีหลังจริงด้วยไอ้เหี้ยโอ้ กูกินขวด
กูยังไม่ใช้เลยไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย
อุ้ย
ป่ะเอ้า
หลบเลยเหรอ ไปเลยเหรอ
ล่วงเลย ล่วงเลยเหรอ อะไรวะคนเรา
ปวดท้องอีกแล้วอ่ะ
คุณ
โอ้ยสี่ทุ่มแล้วไปหาอาบน้ำก่อนเกมไทย
อ่ะ my only one queen ไอสัตว์นี่โต๊ะคิงนี่หว่าไอ้เหี้ยเอา
อ้าวอ้าวพูดอย่างนี้พูดอย่างนี้กูก็เอ็กไปเลยแบบโอ้ย โอเค
โอ้ย
ยังรอดอยู่
เกือบแล้วไหมล่ะเกือบแล้วไหมล่ะโอ้คิงละ
ตากูเหรอเอาไม่ใช่จัง
ตากู My only one queen ว่ะ
คิงอันนี้โต๊ะคิงครับโต๊ะคิงครับมึงมาคงมาควีนอะไรครับโต๊ะคิงครับฮึม
ห่วยมาไอ้สัตว์เดี๋ยวกูฟุบตั้งแต่ขวดแรกให้ดูเอาเอา
ยังยังยังเฮ้ยมันไม่มีคนในร้านเลยเหรอวะ
ไม่มีว่ะพอดีว่าเรียกไงกูสั่งให้ลูกน้องเก็บไปหมดละ
ดี
น่ารำคาญเกินไป
ไม่มีคนในร้านเป็นคนในใจนะ
ก็จริงนะอ่าฮะ
โอเควันเอส
one is one is
วันเอทูอ่ะ
oh then you will get ace someday I guess.
yeah อืมหมดแล้วมั้งเอ็ดเนี่ยแย่ว่ะวันเอ็ดว่ะวันเอ็ด
อะไรเยอะแยะเลย เออมืออะไรเยอะแยะเออไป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 
แล้วไปไป เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้น่าเรียบร้อยปิดไฟเมาแล้วควรไปนอน
ไปสัตว์ขวดสองน็อกเลยไหม
ด็อก
มา
อู้มาอึด อะไรตอนนี้ครับ
not today queen อืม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 
Who Queen
Oh, you got two?
Yeah, I got two, bro.
Yeah, I got two too. But I only I gonna pay only one queen because
Okay.
she's only one queen in my heart. That's it.
ไอ้จริงอันนั้นน่ะควีนจริงแน่นอน
อือฮึ
แต่กูลองเสียงดู
ครับ
เรียบร้อยคืนนี้ใจกันเลย
ครับ
ใจกันเลยเอ้ยเรียบร้อยครับฟุบโตไปเรียบร้อยครับการชนะเป็นของโคโคไดเทียเดี๋ยวกูไปอาบน้ำก่อนพอแล้ว
เออ